สวัสดีเช้าวันศุกร์จ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเอ๋พาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกอยู่นาตั้งแต่เช้าเลยจ้าตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงครึ่งจ้าพี่น้อง เวียกของยายเอ๋มื้อนี้ก็คือสิเอาท่อมาฝังจ้าสิเอาท่อมาฝังอัน ก่อนที่สิให้รถดินเพิ่นมาถมดินจ้าพี่น้อง นั่นพ่อใหญ่ยายเอ๋แล้วกำลังขุด อันนี้คือสิขุดฝังท่อจ้า จักพ่อใหญ่เลาพายายเอ๋เฮ็ดไปไล่ใดสูตรใดดอกพี่น้องยายเอ๋ก็เฮ็ดไปตามที่เลาว่านั่นล่ะ แล้วก็เลาเป็นวิศวกะจ้ะพี่น้อง <laughs> ก็เฮ็ดตามวิศวกะออกแบบจ้า <laughs> เฮ็ดเวียกด้วยความสุขจ้ะพี่น้องเฮ็ดเวียกแบบมีความสุข <laughs> เฮ็ดไปนำงงไปนำว่าสิไปไล่ใด <laughs> เออ my love have a big นั่นนั่น big โอเคโอเค
Make it big.
เออ เมื่อวานนี่สั่งเขาเจ้าเอาอันมาลงให้พี่น้อง อันท่อยาวสองเมตรนั่นหกท่อแล้วก็ท่อยาวหนึ่งเมตรสองท่อจ้ะ มื้อนี้พาได้กินข้าวเช้าได้พี่น้องพากันออกมาตั้งแต่พร้อมอีหลาไปโรงเรียนพุ่นน่ะ พ่อใหญ่ยายเอ๋แล้วกำลังเฮ็ดเวียกทวนทวนเลยพี่น้อง บรรยากาศทงไฮ่ทงนา มองอันลักเลาะๆหัวนั่นพี่น้องพ่อใหญ่เลาเฮ็ดไว้ สิเฮ็ดเป็นทางถนนเข้าไปจ้ะนี่เฮ็ดถนนเข้าไป อันข้างหน้านี่สิบ่ได้ถมสิถมแค่อันสองงานจะเอาไว้ถ้าเฮ็ดบ้าน ส่วนด้านข้างๆเดี๋ยวจังค่อยสิหาดินมาลงพี่น้อง ตอนนี้ก็สิถมเฉพาะที่จะเฮ็ดบ้านซะก่อนจ้ะ อัน นายกเทศบาลพี่น้อง อันของตำบลหมู่ยายเออยู่นี่ล่ะเพิ่นบอกว่าหลังปีใหม่นี่เขาเจ้าสิเริ่มเฮ็ดถนนอันคอนกรีตแล้วจ้ะ อันถนนหกเมตรนะพี่น้อง เขาเจ้าบอกหมู่ยายเอไว้เขาเจ้าว่าอย่าอย่าเฮ็ดอันติดถนนคักเลยเด้อเขาเจ้าสิเฮ็ดถนนเด้พะนะ พากันเปลี่ยนกันเฮ็ดตัวพี่น้อง เพราะไงว่าถ้าเราเมื่อยเราก็สิให้ยายเอไปขุดแทนจังซี่นะพี่น้องถ้าช่วงช่วงพักก็คือพัก จ้ะยายเอก็เลยมาอันนี่ล่ะถ่ายคลิปให้หมู่พี่น้องเบิ่ง แล้วดูดูมันมันพี่น้อง บอกว่าจ้างเขาเจ้าเฮ็ดบ่บ่บ่ข้อยเฮ็ดได้อยู่พะนะ บ่แม่นว่าอั่นบ่มีเงินจ้างเด้พี่น้องเงินก็มีแต่เราอยากเฮ็ดเองจ้ะ เอาเฮ็ดเองก็เฮ็ดเองเถอะล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ได้ส่ำใดก็เอาล่ะ <laughs> เศร้าหาดหาดบ่บัดนี้ ให้เราเฮ็ดก่อนพี่น้องเดี๋ยวยายเอ๋พักแล้วเดี๋ยวยายเอ๋สิไปเฮ็ด เฮ็ดเปลี่ยนกันเอา งัวน้อยมาแต่ไสอีก งัวน้อยอันหน้าอันเจ้าของนาเก่าเพิ่นมั้งพี่น้อง เออเอาข่าว อันนั้นหน้าเจ้าของนาเก่าเขาเจ้า เขาเจ้าแบ่งขายหมู่ยายเอ๋พี่น้องอันสงสัยงัวเขาเจ้ามั้งจังมันมามันมาเล็มกินอัน ยอดเขาแม่พี่น้องอันที่เขาเจ้าเกี่ยวออกแล้วเมืองน่ะมันมีอันยอดขึ้นมาเขียวๆมันมาเล็มกิน งัวหนุ่มงัวสาว พากันนั่นห่อข้าวมากินพร้อมเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่ทันได้กินข้าวเช้า นี่ ห่อข้าวมากินพร้อมนั่นยายเอ๋เตรียมเสบียงอาหารเรียบร้อย เอากล้วยมาให้พ่อใหญ่กินนั่นของหวานสองหน่วย ได้ผัดอันผัดพริกแกงถั่วจ้ะพี่น้องพร้อมกับสาด โอเคไหม
You hungry ไหม Hungry Hungry ไหม
No, no. You take your time.
นี่ล่ะพี่น้องหลังจากที่หมู่ยายเอ๋ ขุดดินมาสองชั่วโมง ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่ง <laughs> พาได้กินข้าวเช้าอยู่พี่น้อง <laughs> จักเมียจักลาจักฮ้อนจักหนาว อืม
Now.
อันพ่อใหญ่เราฝังต่ำเพราะว่าหมู่ยายเอ๋สิอันขุดคลองใส่ไก่เนาะพี่น้อง ตอนแรกยายเอ๋ก็บ่เข้าใจดอกยายเอ๋ว่าเป็นหยังคือบ่วางท่อให้มันเสมอแนว แนวดินแนวอันระดับนานะ พ่อใหญ่เราก็อธิบายยายเอ๋บ่เข้าใจยายเอ๋จินตนาการบ่ออก บัดนี้ยายเอ๋เข้าใจแล้วจ้ะพ่อใหญ่เราสิขุดคลองใส่ไก่ บัดนี้อันอันหยังก่อเขาเอิ้นแหมมัน ท่อมันก็ต้องอยู่อยู่ต่ำอยู่ต่ำคือกันกับคลองใส่ไก่หั่นนะพี่น้องนั่นล่ะ ยายเอ๋เข้าใจแล้วบัดทีนี้ตอนแรกยายเอ๋ก็บ่เข้าใจดอกเอ้าพ่อใหญ่เราคือฝังต่ำซั่นเด้ เข้าใจแล้วจ้ะนี่ล่ะยายเอ๋กับพ่อใหญ่เฮ็ดซอยกัน อันท่อนี่ก็โจมเองเด้พี่น้องหนักหนักบ่แม่นว่าบ่หนักเด้อ บ่แม่นสิห้าสิบหกสิบกิโลอยู่ติ โจมสองคนเนี่ย เอาเฮ็ดไปสละพี่น้อง แนวใดพอเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดไปสองคนเฮ็ดเล่นไปสักก่อนจ้ะตอนนี้ยังบ่ทันได้ หนักหนาปานใดเอาไปเฮ็ดไปสักก่อน แดดออกแล้วจ้ะ มื้อเช้านี่ห่มอยู่อันครึ้มอยู่ บัดนี้เอาท่อลงแล้วสิพากันเอาอันปูนกับอันทรายแม่ผสมกันแล้วก็สิเอามาปิดจ้ะปิดอันปิดข้างๆมันนะจ้ะตรงที่มันเป็นอันเชื่อมเชื่อมต่อ ผู้ใดกายไปกายมาเขาเจ้าก็เลี้ยวเบิ่งพี่น้องเขาเจ้าก็สิงงอยู่เด้เนาะว่าเฮ็ดอีหยังสองคนนี่ เวียกมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า